Everybody was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.
ค่ะ ก็กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ก็เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอกหักรักคุดความไม่สมดุลของครอบครัวนะคะ สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ที่หมายเลขค่ะ 029349258-9 029349258-9 ค่ะ
เอ้าได้ผลเลยนะพอน้องลินพูดปุ๊บโทรศัพท์เข้าเลยโอ้ใช้ได้ใช้ได้สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเฮียกังฟูแล้วก็
อ่ะ
<laughs> น้องลิน
น้องลิน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องมิ้นไม่ได้มาไม่เป็นไร
เขามีธุระด่วนเขามีธุระด่วนฮะฮะ
ครับ ครับผมไม่เป็นไรครับก็อย่างนี้แน่แบบว่า
ฮะ ผู้หญิงก็มันก็บางทีปัญหามันก็
เขา ก็
เราต้องยอมรับอ่ะ
ครับ ก็ผมก็เลยก็มาร่วมแจม
ได้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
เนี่ยคุณอาบอกว่าเดี๋ยวจะเหงา <laughs> ร่วมใช้ร่วมจัดรายการด้วย
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ อันนี้ <coughs> เดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวผมจะถามที่หลังอันนี้ว่า
ได้ได้ได้
จะติชมรายการนิดนึงว่า
ได้ครับ
ค่ะ
อาจจะเสนอแนะอะไรทำนองนี้นะฮะคล้ายๆว่า
ได้ครับได้ครับยินดีครับยินดีครับ
ที่ว่าเป็น5ช่วงใช่ไหมคุณอากังฟูทีนี้ผมอยาก
ครับ
คล้ายๆว่าอยากจะ4ช่วงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นของผู้จัดหรืออะไรฮะว่าคล้ายๆว่ามันช่วงนึงให้มันจะเร็วไปนิดนึงอะไรเงี้ยคล้ายๆว่ามันไหนกำลังจะ นั่นช่วงมันประมาณ15 นาทีใช่ไหม
คุยกำลังจะมันใช่ไหมคุยกำลังจะมัน
ครับ อันนี้แบบแต่ละสัก4ช่วงเนี่ยมันเกี่ยวกับของผู้จัดเขาหรือว่าของเฮียกังฟูก็ไม่รู้นะ
มันเราก็ดูความเหมาะสมสักนิดหนึ่งฮะบางท
ครับผม เราไม่แน่นะอาจจะขยับขยาย
ี ครับบางทีมันมี
เพราะว่า
คือ
ก่อนหน้ารายการเนี่ยถามคุณอากังฟูหน่อยว่าเขาจัดสดเปล่าฮะที่ว่ามีคุณสุดารัตน์กับคุณ
อ๋อสดครับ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 
อภิสิทธิ์อะไรนะ อ๋อคุณใช่ใช่นั้นเขาทิ้งช่วง
ก็รายการเขาสนุกสนานเขาก็สนุกสนานดูก็เพลินๆดีครับมีสาระดี
ครับ ครับครับเขาผมยังเคยโทรเข้าไปร่วมเขาเลย
อ๋อดีดีดี
รู้สึกเขาทิ้งช่วงนานเหมือนกัน เขาทิ้งเยอะ
ก็ดูรายการของไอ้สภาเจ้าไอ้ชาวบ้านสภาโจ๊กนี่เสร็จแล้ว
สภาโจ๊กฮะ
ก็ มาดูรายการผมต่อเลยไม่ต้องเปลี่ยนไปไหนแล้วครับ
มาถึงคุณอาพอดี
มันก็สนิทชิดเชื้อ
ผมก็ยังขอบคุณคุณอาที่ว่าพอจบรายการนะอวยพรบอก
นะ
ผู้ชมมาอุตส่าห์อดนอน <laughs> ผมเป็นแรงเอาแรงใจ ให้คุณอากังฟูนะ
ขอบคุณเอ้าเราต้องขอบคุณนะ เขาอุตส่าห์โอ้โหเสีย
ครับ
เสียเวลานอนแล้วมาดูเราอย่างนี้ไม่ขอบคุณแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว
ใช่ แล้วคุณอาอย่ากังวลเรื่องพิธีกรนะคุณสรยุทธ์ตอนเช้าพิธีกรเขาเปลี่ยนตั้ง10 คน <laughs> อันนี้เราไม่ต้องกลัว
<laughs> ครับ
เรามี2 คนนะบางทีมา2ต้องมา 1 อย่างนี้ใช่ไหม
อ่าฮะฮะ อ่าครับครับ
คุณอานะ สรยุทธ์สุทัศนจินดาเขาเปลี่ยนพิธีกรผมนับมานะ10
ครับครับผม
คนนะ10 คน
<laughs> นี่
และ
เดี๋ยวไม่แน่บางทีจะเปลี่ยนน้อง ไอ้น้องลินน่ะ
<laughs> ไม่ น้องลินนี่ต้องยึดไว้นี่น้องลิน
ต้องยึดไว้เหรอ
ผมจะบอกน้องลินให้นะน้องลินเนี่ย
อ่า
อย่าน้อยใจนะเรามีดีกว่ามีอย่างก็ว่าผู้ชาย10
เออ
คนเนี่ยอาจจะว่า เทใจไปให้น้องมิ้นตั้ง8 คนแต่สำหรับพี่แล้วก็เทใจให้น้องลินเนี่ย
เออ เออ นี่
ขอบคุณค่ะ
100% เลย <laughs> เพราะว่าน้องลินเนี่ย มีดีอยู่ในตัวที่เราเหนือกว่าน้องมิ้นเยอะเลยนะแต่ว่า
เออ เออ
พี่เนี่ยไม่อาจจะบอกได้น้องลินก็ไม่อาจจะรู้ได้
เอา เออ
คุณอาก็ไม่อาจจะรู้ได้
อืมอืม
แต่ถ้าจะพูดตรงๆก็คือว่าสำหรับผมนะจะคล้ายเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
น่ะ อันแน่นั่นนั่น
เซ็กซี่ <laughs> เซ็กซี่สำหรับผมนะแต่คนอื่นก็อาจจะว่า
เออ
น้องมิ้นเซ็กซี่กว่าแต่สำหรับผมแล้วก็เพราะว่าผมเป็นคนร่างเล็กตัวเล็กใช่ไหมล่ะอันนี้บางคนก็อาจจะชอบ
เออ อ่า โอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้นี่ คุณผู้ชมเห็นไหมครับตอนที่ตะกี้พูดตอนนี้ว่าน้องลินอย่างนั้นอย่างนี้เลย เจ้าตัวเขาแอบเอามือเกาะโต๊ะเอาไว้กลัวลอยอย่างนั้นนะ <laughs> พูดเล่นไปไม่ก็ดีครับ
<laughs> ค่ะ
ผมถือว่าเป็นรายการที่คุณผู้ชมเนี่ย สามารถที่จะ ร่วมแจมร่วมที่จะแนะนำร่วมที่จะ พูดคุย ในความเป็นจริงได้นะครับในสิ่งเหล่านี้แหละครับ มันไม่ใช่ว่าจะมาฟังแต่พิธีกรสองคนมาจัดแล้วก็มาพูดกันอย่างเดียวคุณผู้ชมก็จะต้องมีส่วนร่วมด้วยนะครับต้องมีส่วนร่วมในรายการอย่างนี้ รายการอื่นๆเนี่ย มันเหมือนกับได้แต่นั่งดูอย่างเดียวเขาป้อนข้อมูลอะไรให้ท่านก็รับไปอย่างเดียวผิดหรือถูกท่านไม่มีสิทธิ์โต้แย้งถูกไหมครับแต่รายการนี้ท่านโทรเข้ามาได้เลยครับโต้แย้งได้เลยเฮ้ย รายการอย่างนี้นะ พิธีกรพูดนะ ไม่ถูกนะมันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ท่านสามารถทำได้เลยครับแล้วเราก็ยินดีนะครับเพราะว่าไม่มีใครหรอกครับที่บอกว่า สามารถจะถูกทุกเรื่องแล้วก็ดีทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้หรอกครับนะครับอ้าว
ค่ะ
มี
ระหว่างที่รอโทรศัพท์นะคะก็จะมาตอบคำถามต่อนะคะว่า
ระหว่างที่รอโทรศัพท์ อ้าวได้
ค่ะคุณอาคะคือว่า มีครอบครัวหนึ่งนะคะคือผู้หญิงเนี่ยเคยมีสามีมาก่อน
อืม อืม
แล้วสามีคนปัจจุบันเนี่ยเขาก็รู้ว่าแฟนของเขาเนี่ยมีสามีมาก่อนแล้ว
อืม
แต่เวลามีเพศสัมพันธ์กันทุกครั้งเนี่ยก็มักจะถามเปรียบเทียบเสมอว่าใครดีกว่ากันระหว่างเขากับ
อืม
แฟนเก่า
อ๋อกับแฟนเก่าผู้ชายนั่นใช่ไหม
ค่ะทำไมเขาต้องถามแบบนี้คะ
จริงๆแล้วไอ้ตรงนี้นะ ถ้าสมมุตินะว่า ผู้ชายเนี่ย ถ้าไม่รู้นะ
ค่ะ
ถ้าไม่รู้ว่าแฟนตัวเองเคยมีแฟนมาก่อน ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาตัวนี้
เรื่องนี้ค่ะ
เรื่องนี้แต่ถ้าพอรู้ปุ๊บเนี่ย มันเหมือนกับ เกิดความหึงความหวงแล้วก็ความ เหมือนอย่างกับ คิดว่าตัวเองจะสู้ได้ไหมจะอะไรไหมมันถึงได้ออกอาการในการถามอย่างนี้ว่าเป็นไง
ค่ะ อืม ค่ะ
ดีกับแฟนเก่าคุณไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเรื่องมัน มากมายมีโทรศัพท์
ค่ะ
เข้ามา
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนุ่มเมืองจันทร์ครับ
อ้าวหนุ่มเมืองจันทร์อ้าวว่ามา
ค่ะ
ก็คงไม่แน่นะพรุ่งนี้ ผมไม่ได้จองไว้นะ
มาได้เลยมาได้เลยมีอยู่ที่หนึ่ง
ไม่ผมไม่ได้จองแต่ไม่แน่เพราะเพิ่งกลับจากซื้อพลอยมาก็เลยไม่รู้ว่า จะไหวหรือเปล่า
ไปสิปามาเถอะเพราะว่า มันว่างอยู่ที่หนึ่ง
นั่นเลยครับ
ว่างของหนุ่มแม่วงไอ้หนุ่มแม่วงอ่ะเขา
อ๋อ ก็
มีเหตุ
ญาติเสียค่ะ
ญาติเสีย แล้วเขาเพิ่งโทรเมื่อวานนี้เองผมอยากให้ไปไม่ผมเสียดาย
คือ
ไอ้ที่อีกที่หนึ่งจริงๆเลยแล้วก็หลายๆคนเขาก็อยากให้คุณไปกันนะมีหลายคนเขาก็บ่นอยู่นะว่าโทรมาถามผมก่อนหน้านั้น
อืม
ว่าหนุ่มเมืองจันทร์ไปหรือเปล่าไปหรือเปล่า เป็นขวัญใจเขาแล้วต้องไปแล้วครับไปให้ได้มาเลยมีที่หนึ่ง
เออ เออ
เหลือเลยเหลือที่หนึ่งจริงๆเลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย เอาชื่อแล้วเดี๋ยวผมโทรไปบอกให้เขา
เนี่ย
ฮะ
ถ้าเผื่อว่า 5 โมงเย็นก็ผมถึงนั่นถ้าไม่เห็นผมก็แสดงว่าผมไม่ได้ไปนะ
ไม่เอาไม่เอานะไม่เอานะรับปากกับผมดีกว่านะ
ไม่ได้
ต้องไป
เนี่ยเพราะ
ไม่รับปากกับผมดีกว่าต้องมาเพราะผมอยากให้มาจริงๆ
พรุ่งนี้ มีเข้ากรุงเทพแต่ว่ามันต้องธุรกิจก่อนเนี่ย
ก็พยายามนะพยายามนะพยายามเพราะมันมีอยู่ที่หนึ่ง
กลัวพลาด นั่นแหละฮะถ้าผมเคลียร์ได้ปุ๊บ5 โมงเย็นเห็นผมแน่ที่นั่นผมไปก่อนอยู่แล้ว
อ่า
นะ
ได้
แล้วยังไงแล้วว่ากัน
แต่อยากให้มาจริงๆเลยนะอยากให้มาจริงๆเลย
ครับสวัสดีครับจากหนุ่มเมืองจันทร์สวัสดีน้องเรนครับ
อยากให้มาจริงๆเลย ครับครับครับค
ค่ะ
นะครับแล้วยังไงแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับ
รับ โอเคครับแต่อยากให้มาจริงๆนะบอก
ค่ะ
ครับ
โอเคครับ
พอดีเตี้ยไปต่างประเทศมา 2-3 เดือน
เออ
ไปซื้อพลอยที่นั่นแล้วกลับมาก็กำลังเคลียร์งานอยู่เพราะเงินมัน
เออ
ลงไปเยอะ
ครับครับ
เรื่องของเรื่องคือเงินมันลงไปเยอะก็ต้อง
เอานะเอานะเอานะพักผ่อนบ้างพักผ่อนบ้างนะเหนื่อยแล้วนะพักผ่อนพวกถามหาหลายคนอยู่
ขอตัวนิดนึง ครับ
ค่ะไปเที่ยวด้วยกันดีกว่าค่ะ
<laughs> เออ
ครับขอบคุณนะคิดถึงทุกคนคิดถึงทุกคน
เออ ครับครับ
ค่ะ
ต้องไปนะมานะมานะเอาครับครับครับสวัสดี
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ตะกี้ยังคุยตกค้างอยู่นิดนึงเอายังมีโทรศัพท์อีกนะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ผม
เชิญเลยครับ
ค่ะ
ผมมีปัญหาอยากคุยกับคุณอาครับ
ได้ได้ได้คุยเลย
คือว่า ผมก็เลิกกับแฟนมานานนะใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
พอดีมีผู้หญิงคนหนึ่งก็มาชอบผม
อ่า
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาก็มีแฟนมีสามีแล้ว
อ่า
เขาบอกว่าเขารักผมมากอะไรทุกอย่างนี้เนี่ย
อ่า
ชวนให้ผมไปนอนอะไรอย่างนี้สารพัด
อ่าอ่า
ผมก็ตัดสินใจไม่ถูกนี่
แล้วไปนอนหรือยัง
ก็มีวันหนึ่งเขาก็มาหาผมก็ ทนไม่ได้ก็ แล้วได้เสียกับเขา
อืม
แต่รู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยคุณอา
จริงๆ เออเขาก็ถือว่าเขาชวนคุณไปเนี่ย
ครับ
แล้วเขาไม่ได้บอกเลยว่าให้ทำประกันชีวิตอะไรเอาไว้ก่อนนะ
<laughs> ไม่มี
<laughs> ก่อนไปนอนนะให้ทำประกันชีวิตไว้หน่อยนึง นะ
เออ
เออ เขามีสามีอยู่แล้วเขามีคู่อยู่แล้วเนี่ย พฤติกรรมเขาอย่างนี้เนี่ยจริงๆเลยผมบอกเลยว่า คุณภาพของเขาเนี่ย มันก็ไม่เหนือกว่า สาวบริการอะไรหรอกคุณเชื่อผมเถอะ
เขาบอกว่าเขามีแต่แฟนเขาแล้วก็นอกจากแฟนเขามีแต่ผมคนเดียวก็พูดแบบนี้
ไม่จริงหรอกครับไม่จริงหรอกครับแล้วพฤติกรรมเขา มีการขอเงินขอทองเรียกร้องเงินเรียกร้องทองอะไรไหม
ก็ยังฮะ
แต่ยืนยันว่าเขาชอบคุณรักคุณอะไรคุณอย่างนั้นเลย
ใช่ครับโทรมาทุกวันตลอด24 ชั่วโมงเลยฮะ
บางทีนะครับว่าคุณทำกิจการอะไรเอาแบบคร่าวๆ
ผมก็ทำสวนยางฮะอยู่ทาง
ครับ
ยะลานี่
ทำสวนยางนี่เป็นของตัวเองใช่ไหม
ว่าของตัวเองก็มีช่วยคนอื่นก็มีฮะ
นี่แหละนี่แหละตรงนี้แหละมันเป็นเรื่องที่ต้องระวังตัวเองแล้วล่ะครับผมว่าทางที่ดีนะครับ อย่าหยุดพฤติกรรมตัวนี้ดีกว่า ผู้หญิงมีเยอะแยะเราหาที่ดีๆแล้วก็หาที่จะมาเป็นคู่ครองของเราได้
ใช่ครับคุณอาผมก็คิดแบบนี้แต่ว่า เอามันก็ ตื้อตื้อทุกวันเลยนะ
ตื้อเราก็อย่าเขาต้องมีแผนอะไรแน่นอน ผู้หญิงเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยฝ่ายชายต้องตื้อนะไม่ใช่ฝ่ายหญิงเป็นผู้ตื้อนะแล้วยิ่งถ้าได้กันแล้วเนี่ยแล้วเขายิ่งตื้อเนี่ยแสดงว่าเขามีอะไรแอบแฝงอยู่แล้วคุณต้องระวังตัวแล้ว
ใช่
เราต้องพยายามอย่าเป็นครั้งที่สองถ้าเป็นครั้งที่สองคุณอาจจะเจออะไรที่ดีขึ้นมาก็ได้อาจจะเจอแผนอะไรขึ้นมาก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าให้มีครั้งที่สองนะครับ หลีกเลี่ยงซะ แล้วก็พยายามซะแล้วก็หาทางที่จะ มีใครก็ได้ผู้หญิงเยอะแยะไป ที่ดีๆที่เขาเป็นกุลสตรีที่เราเอามาเพื่อเอามาเป็นคู่ครองของเราเนี่ยทำไมเราจะเลือกดีๆไม่ได้เราไปเอาผู้หญิง ต้องขอโทษต้องขอโทษ
ที่ เขามีเจ้าของอยู่แล้ว
ต้องขอโทษที่เราไม่ได้ดูถูกหรือว่าเหยียดหยามนะครับแต่ว่าในพฤติกรรมอย่างนี้เฉพาะคนคนนี้นะครับ
ค่ะ
พฤติกรรมอย่างนี้ไม่สมควรที่จะคบค้าสมาคมด้วย มีแต่ว่าคุณอาจจะเจอเล่ห์เหลี่ยมอะไรก็ได้ ต้องคิดแล้วนะครับต้องคิดแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีทางปล่อยคุณแล้วล่ะตอนนี้เขาตื้อคุณอยู่ตื้อคุณอยู่ ถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวคุณเนี่ยจะต้องระวังแล้วระวังตัวแล้วล่ะครับ
ครับแต่เขาบอกว่าสามีเขาก็ดีนะเขาก็บอกไม่รู้อะไร
เอ้าถ้าเขายิ่งบอกว่าสามีเขาดีเนี่ย
อ่า
มันยิ่งเลวร้ายใหญ่เลยกับที่เราจะคบต่อไปอ่ะถูกไหมถ้าสามีเขาดีแล้วเขามาคบกับเราอย่างนี้
ใช่
แล้ว คิดเอาเองก็แล้วกันเถอะถ้าเขาบอกว่าสามีเขาเลวสามีเขาอะไรยังพอฟังได้แต่นี่สามีดีพอสามีดีแล้ว เราอ่ะเป็นตัวอะไรล่ะ หยุดพฤติกรรมนี้เลยนะครับเชื่อผมเลย
ครับ
นะเราเดี๋ยวถ้าวันหลังนะ
ครับ
คุณจะไม่เหงาถ้าผมเปิดรับสมัครสมาชิกเมื่อไหร่แล้วคุณสมัครมาเลย
ครับครับ
แล้ว เดี๋ยวดู ว่ามันเป็นยังไง ดูรายการนี้ตลอดนะครับ
ผมก็ดูประจำอ่ะ
ดูตลอดดูประจำนะครับ
ครับ
อย่าให้ขาดนะครับ <laughs> ไม่ว่ากันไม่ว่ากันก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแล้วก็เชื่อผม
ครับ อันนี้ ครับครับอันนี้โทรมาจากเบตงนะฮะ
นะครับเชื่อผมนะครับอย่ายุ่งเกี่ยวอีกเลยนะครับ
ครับผม ครับครับผมจะพยายาม
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้ามีอะไรก็โทรมานะครับมีอะไรโทรมาอย่าตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ
ครับ ครับครับขอบคุณมากครับคุณอาครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ ก็
ค่ะ
คงต้องเข้าในช่วงพัก
ขอบ ค่ะ
อีกสักรอบหนึ่งแล้วล่ะครับพักสักครู่ครับ
And everybody knew their part. From a fainting to a slip. Everybody was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.